สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moon Libra นะคะ เจอกันอีกครั้งกับคลิปสยองยกกำลังสองนะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2เนาะ เพราะเพิ่งทำ <laughs> อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วนะคะว่าเราอยากทำคลิปที่เป็นการเลือกหนังสยองขวัญมาสัก2เรื่องเนาะที่มีความคล้ายกันในแง่ใดแง่หนึ่ง เพราะว่าบางทีเราก็อยากดูหนังที่แบบมีแนวคล้ายๆกับหนังที่เราชอบอะไรแบบเนี้ย เพราะอารมณ์มันแบบยังค้างๆคาๆอยู่เนาะ รอบที่แล้วเราก็พูดถึงหนังที่มีธีมเกี่ยวกับความโดดเดี่ยว ความเปล่าเปลี่ยวไปเนาะ ในวันนี้ก็อยากจะมาพูดถึงหนังสยองขวัญที่เล่นประเด็น coming of age ของผู้หญิงค่ะ เรื่องแรกในวันนี้ก็คือ Ginger Snaps หนังแคนาดาในปี 2000 นะ แล้วก็ Raw ในปี 2016 ซึ่งเป็นหนังสัญชาติฝรั่งเศสค่ะ คำเตือน เนื้อหาในคลิปอาจมีการสปอยส่วนสำคัญของเรื่องบ้างในบางจุดนะคะ มาเริ่มกันที่ Ginger Snaps ก่อน Ginger Snaps เนี่ยก็เป็นเรื่องราวของ Ginger และ Bridget พี่น้องครอบครัว Fitzgerald ก็พวกนางเนี่ยก็มีบุคลิกที่ผิดแผกแตกต่างจากคนในเมือง ก็เลยถูกชาวเมืองเนี่ยถูกเพื่อนในโรงเรียนเนาะมองว่าเป็นตัวประหลาดไม่น่าคบค้าสมาคมด้วย พี่น้องสองคนนี้ก็มีความสนใจในเรื่องความตายเหมือนกันค่ะ แล้วก็ทำสัญญากันไว้ว่าพออายุเข้า 16 ปีจะจบชีวิตไปพร้อมกัน คืนหนึ่งจิงเจอร์ถูกสัตว์ร้ายปริศนาเข้าจู่โจมทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสค่ะ แต่จิงเจอร์ก็ไม่ตายนะ เพราะว่าแผลบนร่างกายที่โดนสัตว์จู่โจมมันค่อยๆสมานเข้าด้วยกัน และหลังจากคืนนั้นเป็นต้นมานะคะ ร่างกายของจิงเจอร์ก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป โดยมีบริจิตที่เป็นน้องสาวพยายามจะหาคำตอบแล้วก็หาทางแก้ไขความน่าขนพองสยองเกล้าที่กำลังเกิดขึ้นกับร่างกายของพี่สาวตัวเองค่ะ แล้วบริจิตเนี่ยจะช่วยพี่สาวของตัวเองได้สำเร็จไหม อันนี้ก็ต้องไปดูกันนะ สำหรับเรื่องต่อมาก็คือเรื่อง Raw นะคะ ก็มีตัวละครนำชื่อจัสติน คือถ้าออกเสียงแบบฝรั่งเศสมันก็น่าจะเป็นแบบชูสตินใช่ไหม <laughs> ไม่เก่งฝรั่งเศส ใใครเก่งฝรั่งเศสก็มา confirm ทีเนาะ แต่ขอเราเรียกว่าจัสตินแล้วกันนะคะ เพราะว่าง่ายกว่า จัสตินเนี่ยเป็นเด็กปีหนึ่งคณะสัตวแพทย์ค่ะ พี่สาวของนางก็คือชื่อว่าอเล็กเซีย ก็เรียนอยู่ที่นี่เหมือนกัน เรียนคณะเดียวกัน ครอบครัวนางเนี่ยก็เป็นมังสวิรัติกันทั้งบ้านเลยนะ แต่พอได้มาเรียนที่เนี่ยมันมีกิจกรรมรับน้อง แล้วทีเนี้ยจัสตินก็เลยโดนบังคับให้กินเนื้อสดๆดิบๆเลยนะ แบบกินแบบไม่เต็มใจ คราวเนี้ยจัสตินก็เริ่มมีอาการที่ไม่เหมือนเดิมละ จากที่เคยกินแต่ผักมาตลอดชีวิต เนื้อสัตว์นี่ไม่เคยแตะเลย ก็เริ่มอยากจะกินเนื้อ แล้วเรื่องมันก็เริ่มลามไปเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเนื้อที่นางกระหายอยากจะกินมากที่สุดก็คือเนื้อมนุษย์นั่นเองค่ะ อย่างที่บอกไปตอนต้นเลยนะคะว่าเราเลือก Ginger Snaps กับ Raw มาคู่กัน เพราะว่าเนื้อหามันโฟกัสไปที่เรื่อง Coming of Age ของผู้หญิงวัยกำลังโตอะ เป็นการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนผ่านของวัยหนึ่งไปอีกวัยหนึ่ง โดยที่ Ginger Snaps เนี่ยเป็นการเติบโตของเด็กวัยมัธยมนะ ส่วนรอนี่ก็เป็นวัยที่โตขึ้นมาอีกหน่อยนึง เป็นเด็กมหาลัย Freshman ปีหนึ่งเลย โดยการเติบโตของ Ginger ใน Ginger Snaps กับ Justine ใน Raw เนี่ย ก็มี Element ของ Body Horror เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งตรงนี้ค่ะก็ขอจัดเป็นประเด็นที่ 2 นะ Ginger นี่ก็คือโดนมนุษย์หมาป่าจู่โจม ร่างกายก็เลยค่อยๆเปลี่ยนเป็นหมาป่า หนังมันจะเน้นไปที่การเปลี่ยนแปลงของรูปลักษณ์ภายนอกมากๆอะนะ ส่วน Raw นี่ก็เป็น body horror ที่เกิดขึ้นกับตัวเอกของเราเหมือนกันนี่แหละ แต่จัสตินนางไม่ได้มีการกลายร่างอะไรแบบนั้นเนาะ ความสยองที่เกิดขึ้นมันเป็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในตัวของจัสตินนะคะ โดยมันก็ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นเขาด้วยอะนะ เพราะจัสตินมีความกระหายเลือดกระหายเนื้อ มันก็เลยมีซีนการกัดการแทะกินเนื้อหนังชาวบ้านเขาอะค่ะ ส่วนจุดที่ 3 ที่ทำให้ 2 เรื่องนี้มีความคล้ายกันนะคะ ก็คือ เนื้อหาใน part ของ sexual awakening ค่ะ ก็เป็นการเริ่มมีความสนใจทางเพศของตัวละครนี่แหละ ก็คือฉาก first time ของ Ginger กับ Justine เนี่ย มันเป็นซีนที่มีความก้าวร้าวรุนแรง โดยแสดงออกมาจากตัวเอกของเราเลยนะ ก็แบบว่าเป็นซีนร่วมเพศที่อารมณ์ออกไปทางน่าสะพรึงกลัวหน่อยๆ ประมาณนั้น แต่ในเรื่อง Raw ก็จะ explicit กว่านะคะ และอีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้หยิบสองเรื่องนี้มาพูดก็คือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างพี่สาวน้องสาวค่ะ ก็จะเป็น Ginger กับ Bridget และ Justine กับ Alexia เนาะ คนน้องก็คือ Bridget กับ Justine เนี่ยจะสมองดีกว่าพี่ ส่วนคนพี่ก็คือ Ginger กับ Alexia เนี่ยก็จะมีนิสัยที่ห้าวสู้คนกว่าคนเป็นน้องนะ ก็คือคล้ายกันเวอร์ คล้ายกันสุดๆ ไอ้ความสัมพันธ์พี่น้องของสองคู่เนี้ยก็คือเป็นทั้งรักทั้งเกลียดกันอะ และต่อให้จะไม่พอใจกันรุนแรงแค่ไหน ก็ไม่มีทางตัดสายสัมพันธ์พี่น้องกันขาดอะค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่จะเข้าใจและรู้จักตัวตนกันดีที่สุด บางทีมันก็ไม่พ้นพี่กับน้องที่คลานตามกันมานี่แหละค่ะ สรุปแล้วก็คือจุดที่ทำให้เรายก Ginger Snaps กับ Raw เนี่ยมาเป็น Double Feature กันในวันนี้ก็คือ 1. Coming of Age เนาะการเปลี่ยนผ่านระหว่างช่วงวัย 2. Body Horror ก็คือความสยองขวัญที่เกิดขึ้นกับร่างกายนะ 3. Sexual Awakening ก็คือการเริ่มฝักใฝ่สนใจทางเพศ และ 4. Sisterhood นะคะสายสัมพันธ์ระหว่างพี่สาวน้องสาวนั่นเองค่ะ ใครนะคะมีความเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ เชื่อว่าคนมีพี่น้องน่าจะอินกับซีนที่ตัวละครพี่น้องทะเลาะกันอยู่มัวกันอยู่นะ วันนี้ก็ต้องขอลาทุกๆคนไปก่อนนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคราวหน้า สวัสดีค่ะ